ตอนนี้นะคะหลังจากทำถนนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรับหน้าดินนะคะ จะเอาหินมาลงค่ะ เพราะว่า มันขึ้นบ้านลำบากค่ะ ดูมันเป็นหลุมเลยนะคะ ตรงนี้ มันเป็นหลุมค่ะ สงสารลุงคริสสงสารแบบ หน้าฝนนี่ค่ะ ดูอ่ะมันเป็นหลุมเป็นบ่อขึ้นมามันแบบ เนี่ยรถเรามาติดหล่มตรงนี้ค่ะ ก็เลยจะเอาหินมาลงนะคะ สัก3 คัน แต่ก็จะไม่ลงข้างบนนะเพราะข้างบนเราจะทำ พื้นซีเมนต์ค่ะ ในอนาคตนะคะ อันใกล้ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ตรงนี้มันสูงค่ะ ตรงนี้มันสูงมาก พอมันสูงมากทีเนี้ย ตรงนี้มันต่ำ มันก็เลยกลายเป็น น้ำมาขังตรงนี้ เวลาฝนมาค่ะเห็นไหมน้ำมันจะขังตรงนี้คือตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเอาทรายมากอง เอาหินมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เสียนุเขาก็เนี่ยค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้บริการเสียนุค่ะ เรื่องเกรดดินเกรดอะไรนี่เขาสวยค่ะ ก็จะเอามาให้มันแบบว่า เอาไปทำตรงนู้นให้มันสูงค่ะ ไม่ให้มัน slope มาตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันสูงจริงๆค่ะ มันเป็นเนินเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ให้เสียเขาปรับ เสียนุเป็นคนที่ปรับหน้าดินได้สวยมากเลยนะคะ เขา slope เป็นค่ะ เขาเป็นคนที่ ส่วนใหญ่เวลาปรับที่ปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียนุเขาเก่ง เขาทำละเอียด เห็นไหมคะ จากมันเป็นเนินๆนะคะ ทีนี้น้ำมันไม่ลงไง พอน้ำมันไม่ลงมันก็เลยไปโอ้โหออกันอยู่ที่ตรงนั้นของเรานะคะ ตรงมอเตอร์ไซค์จอดนะคะ ทีนี้พอมันตรงเราต้องการให้เขาทำ slope นะคะ โซดาก็นอนดูอยู่ตรงนี้นะคะ เพชรอีหยังกันหวาสู เก่งค่ะ เสียนุเก่งมาก ส่วนยายม่องนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตอนเช้านะคะ นางก็งัวเงียแต่กับอาหารเช้านางค่ะ อะไรล่ะแม่ อ๋อ ลาบเป็ดนะคะ มีอยู่กับจิ๊ดเล็ดนะคะ แต่นางก็กินได้นะคะ แล้วก็นางจะอุ่นกับข้าวค่ะ อันนี้ข้าวผัดหมูสับค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเสียนุก็ต้องรอหินนะคะ นางก็ไปปั่นข้าวอีกนานึงนะคะ นางก็ยังมาทำ ให้นะคะ ทั้งที่นางก็รีบค่ะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเราต้องรอหินด้วยค่ะ เสียนุก็จะได้มาเคลียร์ทีเดียว ตรงนี้มันเป็นแอ่งค่ะ แบบก็และตรงนี้นะคะเขาขนาดเขาใช้เหล็กปั่นนะคะ ดินยังไม่ขยื่นเลยนะคะ มันแข็งค่ะ เพราะตรงนี้มันมีหินเดี๋ยวเราต้องมาขุดขุดขุดนะ เวลาเขาเกตขึ้นมามันถึงจะโอนมันเป็นเนินค่ะ ตรงนี้ แต่ก็ดีขึ้นค่ะ จากตอนแรกเป็นภูเขาเลยนะคะ เป็นภูเขาเลย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอหิน รอหินรออะไรคือทำก่อนค่ะ ทำใช้ก่อน รั้วจะมาก็น่าจะ จนกว่าถนนจะเสร็จนะคะ เพราะว่ามันมาทำรั้วถนนครึ่งๆกลางๆมาดูแปลกๆไงก็ไม่รู้ค่ะ ก็รอก่อนค่ะ อันนี้ก็เนี่ยเนาะดีขึ้นเนาะ จากตอนแรกมันเป็นเนินค่ะ เป็นเนินที่สูงมากค่ะ ตรงเนี้ยเป็นเนินเลยเหมือนภูเขาเลย อันนี้ก็เหมือนแบบดีขึ้น เหมือนตรงนู้นสูงขึ้นเนาะพอมองแบบนี้นะคะ มันสูงขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะเอาหินมาลง เขาบอกหินอันนี้ดีนะคะ เจ๊ดูนะบอก <laughs> เซลแมนของเราค่ะ เขาต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะคะ สินค้าเขาก็บอกว่าหินอันนี้เอามาลงค่ะ เอาตรงแอ่งตรงนั้นค่ะ หลังจากต้นเสาไฟฟ้ามานะคะ ทำเป็นแอ่งนะคะ มันเป็นแอ่ง เราก็เลยจะเอาหินมาลง เวลาลุงคิดเข้าบ้านเลยจะได้ง่ายๆ แล้วทีนี้ก็ให้ฉีดน้ำเขาบอกอ่ะ มันจะเละอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งอ่ะ หลังจากนั้นมันก็จะไม่นั่นแล้ว เขาบอกแบบนี้นะคะ มันเป็นหิน หินกรวดหินแดงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนดีขึ้น เราพยายามจะทำ slope ให้น้ำมันลงค่ะ ไม่ให้มันไปออกัน แล้วมันกลายเป็นแบบเข้าบ้านยากค่ะ เข้าแล้วก็เลอะกระเบื้องเราค่ะ คนทำก็เห็นใจเขาค่ะ ช่วงหน้าฝน อันนี้ก็เกตให้มันดูไม่เป็นแอ่งเป็นบ่อเกินค่ะ แล้วมันบวกกับเข้ามาขุดหญ้าขุดอะไรกันค่ะ แล้วจ่อยนะเตี้ยเมื่อก่อนก็ชอบขุดหญ้าขุดอะไรกัน มันก็เลยเป็นพื้นไม่เรียบ ตอนนี้ก็เลยจะปรับให้มันเรียบค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เสียนุมา เอาหินมาลงอะไรก็ค่อยอัปเดตอีกทีนะคะ เพราะเราต้องรอเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยายม่องก็เมื่อก่อนเนี่ยต้นมะขามต้นนี้นะคะ งามนะคะ พอดีช่างมาทำครัวไทยอะค่ะ เขา ตัดลงมะขามหวานด้วยแม่บอก แต่คงจะโตไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหลังคาคลุมค่ะ ก็คงเอาไว้กินมีหน้าละมะขามหวานน่ะ ตอนเอาไปใส่ไอ้ อะไรนะ ใส่ต้มมันถึงไม่เปรี้ยวเลยอะ
ว่า เห็นก็สิได้มาระงับ เพราะว่า